ไม่น่าไปคิดมากนะเดี๋ยวพวกมึงก็จะได้อยู่ใต้มอไซค์แล้วไปแล้วกลับกันเถอะ เฮ้ยก้อนมึงทักทายลูกน้องอ้วนยัง
สู้นะคะตัวตัว ตัว
ไปเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
แต่เขาไม่เห็นประกาศเขาเลยไม่ได้มาส่ง
เฮ้ยไอ้ขวัญกับไอ้แรปอ่ะกระสุนเอาให้เต็มเลย
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับบอส
เรียบร้อยแล้ว
อย่ายิงเล่นนะพวกมึงอ่ะ
ฮะนะ
ทำตัวดีๆหน่อย
บอกตัวมึงอะไร
แปลก
โอ้ยาหมดแล้วตัว แต่ยากัน taser หนูมีอื้ออะ
สรุปมันใช้ได้ไหมคะพี่แรปหรือว่ามันยัง bug อยู่
กูโดนยิงแล้วแบบเรา
มันมันมันไม่ได้ bug หรอกมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พันเท่าไหร่พัน
ไอ้ท่าแอนิเมชันของมันอ่ะมันจะเป็นท่าเรายืนนิ่ง แต่เราไม่ล้ม
ราคาเพชร
มันอาจจะเป็นเรียกว่าอะไรมันอาจจะทำให้เรากลายเป็นเป้านิ่ง
อ๋อเป็นเป้านิ่ง
มันอนิเมะได้เลย
คือเรา
มีแบบ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
มีใช้ยากัน taser เสร็จปุ๊บมีใส่เสียงเอาไว้ป่ะช็อกดิส
ให้แดดพี่ยืมตังไปสี่แสน
เนี่ยนะติดวาโลอ่ะนะ ติดวาโลเล่นวาโลเยอะอย่างเงี้ย
ของตู้อย่างงี้ต้องส่งผม
เคนจิอยู่ปะเคนจิ
จื้ออยู่นี่
ไอ้จิเอาโคเคนสองหมื่นเม็ดนะ
เฮ้ยเอามาดิโคเคนสองหมื่นเมตรไอ้สัตว์ แม่งเดี๋ยวค้นตัวมันก่อนมันมีโคเคนอยู่ในตัวเปล่า
นี่ใส่เกาะยัง ใส่แล้วครับ เกาะสีอะไรไม่เอาสี
อะไรอันนี้คือเอ้า ทำไมมันชื่อศิลาแรนดอมบ็อกอะ
ไหนอะ
เพิ่งรู้หรือไง
เอ้าไอ้เหี้ย
ชื่อนี้มาตั้งแต่มันมาแล้วนะ
กล่องสุ่มอ่ะนะกล่องสุ่มอ่ะ
มึงไปเปลี่ยนชื่อเลยไอ้เหี้ย
คิวเลอร์คอยเหรอก
ไม่ได้คนอื่นเขาชอบชื่อนี้กันนะ
โอ้โหไอ้สัตว์
ไม่เลขอะไร
แป๊บนึง เก้าหกสี่
ดึ๊บเดี๋ยวพี่พี่หมื่นสักครู่นะ
สองหมื่นนะ
โอเคพี่โอเค
อ่าใช่สองหมื่น
เปิดเติมพลังก่อน
โอเค
สองหมื่นมันก็ได้แสน
รู้เรื่อง
แม่งใช้ชื่อปวดหลังเลยกู ไอ้หมวยลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะมึงจะลอยทำไม
เอาตังมา
กระเป๋า
หนึ่งหกสี่
อ่ะ
พี่ไห่นับได้กี่กล่อง
ไม่ได้นับมันเก้าร้อยห้าสิบแต่ตอนแรกมันมีห้าพันกับอีกหกสิบหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วทำไมมัน ถ้าลบเก้าร้อยห้าสิบมันก็ต้องเหลือสี่พันหนึ่งแต่มันสามพันแปดหรือว่ากู
ไอ้หมวย
มีสวัสดิการ เคสองร้อย
ให้เดี๋ยวถามไอ้โจก่อน
เอาไปตามติดสถานการณ์ OVER ดีกว่า
สองร้อยออควีนอีก
ชดเชยในการที่ไม่ได้พามันไปทำงาน
เบคอนสองร้อยทำอะไรเบ
เบคอนมันพี
อีกสี่ร้อย
เบคอนมันพีไม่ใช่เหรอแม่
นี่ใครเนี่ย
มันพีไงแต่มันรับไปแล้วไงในห้อง ไอ้นี่สิห้องรับกล่องไปอ่ะ
เห็นเห็นแม่บอกว่าสวัสดิการ
ไม่ใช่สวัสดิการบอกสวัสดิการทีเค แล้วก็เบคอนสองร้อย
แล้วทำไมมันไม่เห็นมีใน
แป้นไปป่ะแป้น
มันมีในเบิกมันมีห้องห้องเบิกพี่แล้วก็มีห้องพี
เพื่อนสุดที่รักไป
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ปิ่มลูก
ลบกล่องแดง
มีใครไปไหม
วงเล็บเบคอน
ปิ่ม
ไปไหนนะ
ไอ้ก้อนไปก้อนก้อนไปด้วยกันไป ไอ้เดี๋ยวไป
สามห้าสิบห้า
อ่าเห็นแล้ว
ไอ้หมวยไป
ไม่นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเตรียมเซตเพราะว่ารถผมอยู่นี่แล้วเดี๋ยวมันมีคนอื่นไปคันผมได้ไง
เตรียมเซตที่อะไรเขายังไม่อุ้มกัน เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะอ้วน อ้วนอยู่ไหนอ้วนอยู่ไหน
เมืองครับนะ
มึงอยู่ไหน
อยู่แลนครับอยู่แลนอยู่แลน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ก้อนเขาจะไปให้กำลังใจมึงอ่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูลูกน้องหน่อย
อย่าเลยนะอย่าเลยอย่าเลย
โอเคโอเค ไอ้มึงติ๊กแลน OVER ดิ เดี๋ยวลูกพี่ก้อนไปให้กำลังใจลูกน้องอ้วนหน่อยนะเข้าใจไหม
โอเคครับ
โอ้ย คันจมูกเว้ย อุ้ยฟันเหยินเลย สวัสดีซันเสริญครับ ไอ้หมวยมึงชอบปกติมึงชอบฟาร์มเหรอวะอุ้ย
เปล่าค่ะแต่ว่า ก็ก็ไม่ชอบนะคะถ้ามีเพื่อนไปด้วย
อ๋อเนี่ยเอาไอ้ก้อนไปฟาร์มดิมึงเอาไอ้ก้อนไปฟาร์มดิ
ไปฟาร์มมันก็ หนูกลัวแล้วว่าพี่ ใช่ไหม
ใช่ดีครับ
เด็กง่วง
เด็กเหี้ยดิ
สอบเสร็จหรือยังก็
สอบเสร็จแล้วครับ
ได้เกรดอะไร
ยังไม่ออกครับ
ถ้ามึงได้เกรดไม่ดีนะกูไล่มึงออก
ขอไม่หนึ่งก็พอครับ
อะไรนะ
ขอไม่เอาเกรดหนึ่งก็พอครับ
ไม่ถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้สามขึ้นนะกูไล่มึงออกแน่ไอ้ก้อน
อ่ามันยากอะครับ
มันยากเหรอเอ๊ะกูชนอะไรปะน่ะ เอ้า
เขาไม่ล้ม
แม่งแข็งไอ้เหี้ยกูนึกว่าไอรอนแมน มันยากแต่มึงต้องทำเข้าใจปะก้อนนี่คือคำสั่ง
ก้อนอยู่มอะไรนะ
มห้าครับ
มห้านี่อายุเท่าไหร่สิบสี่เหรอ
แปดแล้วครับ
ฮะ
จะขึ้นมหกแล้วครับ
เท่าไหร่แล้วนะ
สิบแปดแล้วครับ
สิบแปด
นี่ไงเขาบอกว่าเกรดต่ำกว่าสามปลดไวลิส คิดว่าไง
ขึ้นมหกสิบแปดหรอ
อายุสิบแปดก็ไม่เด็กแล้วนะ
ทำไมพี่ทำไมพี่ขึ้นปีหนึ่งอายุสิบแปดวะ เรียนก่อนแน่เลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
พี่พี่ขึ้นปีหนึ่งอายุยี่สิบสาม
เว้ย
พอพี่หยุดเที่ยว
ติดเที่ยว ไม่ถึงแล้ว
โดนแน่อ้วนมึงโดนแน่กูบอกเลย
นะ
มึงคิดว่าแก๊งมึงพร้อมที่จะโดนลุมกระทืบแบบว่าอ้วนกูว่ามึงไม่พร้อมหรอก
ไม่นะตอนนี้เขามีเขาเขาเขาเล่นกี่ขับนะนะตกลง
เขาบอกว่าเขาเขางัดก่อนถ้าเกิดว่าไม่ไหวใช่ไหมเขาจะ
ไอ้ไรอยู่ไหนอ่ะ
อันนั่นแหละนั่นแหละไอ้ไอ้ขับไอ้ขับที่ตกลงจะเข้าร่วมถ้าเขาไม่
สี่เอง
สี่สี่นี่คือรวมเขาไหม
รวมดิ
ก็คือมีไฟโรสมีแก๊งสเตอร์แล้วอะไรอีกครับ
มีเอาลอไง
เอาลอแก๊งสเตอร์
แล้วก็มีกั๊กสีน้ำเงินอ่ะ
ว่าไงเจ้าก้อน
กั๊กสีน้ำเงิน
ใช่
อ๋อเดดวูด
มึงไหวแหละอ้วนจริงๆมันคือสิ่งที่มึงต้องการไอ้ก้อน มึงมาทำงานไม่ใช่มาบ้าผู้ชาย
พี่ผู้ชายครับเชียร์ผู้ชาย
ไหวใช่ไหมไหวใช่ไหม
แปดสิบสามคน
อัพอยู่
นิดนึงนะอ้วน
คนละสองคนละสองนิดนิด
คนละสองครึ่ง
อันนี้แค่สามขับ
มาเร็ว
อันนี้แค่สามขับ
ร้อย
นั้นคนละสามแล้วกันเผื่อ
ไม่เป็นไรนะอ้วน <laughs> ว่ามึงโดนมีเยียวยานะ
จีมึงไปอะไรอ่ะ
มีเยียวยานะอ้วน
เบ็ดเสร็จร้อยสอง
ดูเด็กๆเด็ก
ไอ้เหี้ยโดนร้อยคนลุมไอ้สัตว์ นะ เปลี่ยนได้ไหม ร้อยสองมันจะไม่ไหวแล้วนะนะ
มึงไหวมึงเชื่อกูเด็กน้อย
เอ๊
ทำไมวะก็ในเพลงมึงยังบอกอยู่เลยว่าให้มัดรวมมา ใช่ปะล่ะ
แต่นี่มันเป็นร้อยนะ
เอาก็มึงเป็นคนบอกเองอะมัดรวมมาเดี๋ยวอ้วน OVER เดี๋ยวย่ำหน้าให้ หรือว่าเพลงมึงปลอมอะไม่ใช่เพลงมึงเหรอ
นะฟังพี่ดำเลย
เฮ้ยคอมค้าง แป๊บนึงขอตัดเล็บก่อน ตัดเล็บให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วครับ อะไรวะเนี่ยทำไมแม่งมีแต่วัยรุ่นคำคมวะเนี่ย มึงก็รู้ที่นี่เป็นไง <laughs> ที่นี่ดูไว้ซิตี้ หาเรื่องอีกแล้วกู ดูไว้ซิตี้ โอ้
มานี่เลย
ใส่เต็มหน้าเลยหน้าบวมตุย
พี่ดำเลยน้ามาน่ะ
โอ้
ครับน้าสวัสดีครับ
สวัสดี เฮ้ยมึงมึงมึงควรภูมิใจในน้องมึงนะ
คือเออ
คืออะไร
คือตอนแรกผมอยากโดนลุมก็จริงนะผมผมจะพูดมุมมองผมให้ฟัง
อ่า
คือโอเคผมอยากโดนลุมก็จริงแต่ที่ผมคิดอะคือมันที่ผมพยายามให้น้องๆแบบแรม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 อ่ะมันคือแก๊ง tier สองแล้วแก๊ง tier สองเนี่ยมันมีประมาณยี่สิบถึงยี่สิบเก้าเต็มที่คือเขา on กันหรือแบบ คนในแก๊งพร้อมๆอ่ะก็น่าจะไม่เกินยี่สิบสี่ยี่สิบห้า เวลาโดน <coughs> เวลาโดนสองหนึ่งอ่ะเต็มที่ก็เจอไม่เกินห้าสิบ กับเราสี่สิบมันก็จะแบบพอฟัดพอเหวี่ยงได้อยู่
ถามศิลาอยู่ไหน
แต่นี่คือ
อยู่แลนด์น้ำเงินค่ะ
แล้วคือเขาไม่ได้แบบมีแค่สิบยี่สิบเหมือนสมัยก่อน
นายอินพร้อมแล้วเข้าเลยไหม
ก็ใช่ไงแต่ว่าอ้วนอ้วนบอกว่าอ้วนอ้วนไหว
ลี่ถามมัน
อ้วนก็เลยเป็นคนตกลง
พ่อคะ
ว่าไง
อาไฮบอกว่านายอินพร้อมแล้ว
เดี๋ยวว่ากันแป๊บหนึ่ง
เขาบอกว่าเดี๋ยวว่ากันครับ
ขอบคุณดาวห้าสิบดวงครับ
แต่คือเราอุ้มได้แค่เอารอขับเดียวถูกไหมครับ
ใช่ เพราะว่าขับอื่นขับอื่นแล้วเขาก็ยังไม่ได้มีอาวุธเลยนะ
อ่าผมเข้าใจ
ไม่แล้วขับอื่นนี่ผมแบบอุ้มศพไปทิ้งอะไรอย่างงี้ได้ปะแบบตัดตัดกำลัง
อ๋ออุ้มไป
อย่า
อุ้มไปทิ้ง
เสียเวลาเสียเวลา
เออ
อย่าไปทำเลยเสียเวลา
มึงคนน้อยกว่านะ
ไม่ใช่หมายถึงสมมุติไงแบบว่าระหว่างไฟไฟอยู่ทำเหมือนตอนเราตี เอ็น ที อาร์ พี่ดำ
ไอ้ยดำแต่ว่ากูเข้าใจนะ
เขาชุบอะ
กูเข้าใจมึงนะ ว่ามึงไม่ไหวก็เรียกไอ้คุยอีกครั้งก็ได้นะกูเข้าใจว่ามึงไม่ไหว
ต้องลองดูก่อนครับ
อืมมึงพูดมาขนาดนี้กูก็รู้แล้วว่าใจมันสั่นๆแล้ว ให้ให้ให้เรียกมาคุยไหมล่ะ
ที่ผมเคยกลัวใครที่ไหนแต่ผมไปต่างประเทศผมยังไม่เคยกลัวใครเลย
เออแต่ถ้าเกิดว่าสมมติแบบมึงไม่ไหวจริงๆก็เรียกมาคุยได้นะ
คือคำว่าไม่ไหวเนี่ย ผมว่าน่าจะออกจากปากเขามากกว่า ไม่น่าออกจากปากผม
โอเค ตามนั้นแหละ เห็นไหมล่ะอ้วน เชื่อยัง กูรู้แล้วจริงๆว่ามึงอะรู้ใจดำว่ายังไงก็ไหวสองร้อยก็ไหว มึงเชื่อกู
ร้อยหนึ่งยังคิดแล้วคิดอีกอยู่
เอารอเสื้อสีดำถูกไหม
ใช่พี่ด
มันแยกกันออกไหมแยกกันออกไหมอ่ะ
ำถามว่าแยก
แยกออก
ผมว่ามันแยกแยกออกได้ มันน่าจะแยกออกได้
เขาคือเขาขอบเหลืองหมดเลย
คือคือถ้าถ้ามองว่าเป็นแก๊งต่อแก๊งอะในความคิดของผมอะผมว่าผมว่ามันมันมันพอพัดพอเหวี่ยงได้เลยพี่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขารวมกันอะ
ใช่
ผมว่าอันเนี้ยลำบากละ
ไอตอนรวมเนี่ยน่าจะลำบาก
อืม
ใช่พี่มันมีผลตอนรวมผมว่า แต่ถ้าแบบเป็นแก๊งต่อแก๊งอะผมว่าเราเราเน้นได้อยู่พี่
ที่ว่าเราไหวอยู่
ปัดอยู่ปัด
อันนี้ในเรื่องสีเสื้อนะพี่
คือเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้ยอมเราหรืออะไรใช่ปะคือ
คือคำพูดเขา
เราอะ
คำพูดเขาคำพูดของเอารอที่สภานะพี่ดำผม
อืม
มองผมฟังดูนะเขาไม่ได้มีทีท่าว่าจะกลัวเราเลยอะ
ไอเฮียบอสกดซับเลยบอส
ใช่ ผมยังคุยกับไอ้เขียวอยู่เลยว่าไอ้เหี้ยทำไมเขาดูพูดเหมือนไม่กลัวเราเลยวะ
ไม่คือมึงมึงอย่าลืมดิเขาเสนอไอ้นี่ให้มึงแล้วเรียกเป็นของได้ไหม
อืม
อืมมันไม่ไม่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะนะคือผมเคยคุยกับคนที่แบบไม่อยากตีกับพวกผมจริง ๆ นะคือน้ำเสียงมันไม่ใช่ประมาณเนี้ยนะ
คนเราไม่เหมือนกัน
ก็ก็นั่นแหละก็นั่นแหละก็ผมหมายถึงแบบ ไม่รู้ดิมันมันไม่รู้อะผมไม่รู้อะผมไม่รู้จะบอกนะยังไงเหมือนกันแต่ผม
แสดงว่า
ค่รู้สึกของผมอะ
เขาพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมแต่แผ่วแล้วกัน
ก็เขามีกฎของเขาไงเขามีกฎของเขา
หัวเสีย
แต่ว่าก็
หัวเสียมั้งที่โดนปล้น
ก็คิดง่ายเลยอ่ะก็อ้วนโอเวอร์เขาคงอยู่ใต้ไนท์หลอดอ่ะแค่นั้นแหละถ้าเกิดว่าล้มอ่ะ
ไอ้หลอดไหนแล้วเนี่ยนะ
โดนมอไซค์อุ้มหายก็อ้วกอ่ะแค่นั้นเอง
ไม่รู้ครับ แต่เมื่อกี้ คนในเอารอพี่คุมามาบอกว่าอย่าอุ้มเขาเป็นคนแรกแล้วกัน
กูม้าอยู่ด้วยเหรอ
ใช่พี่
ไอ้คุณมาชื่อคุณคุ้นเคยอยู่โอเวอร์ป่ะวะ
ใช่ครับเป็นคนในโอเวอร์นี่แหละพี่คนเก่าอาวุธครบมือเลยอะคนนั้นอะ
แสดงแล้วเขาออกไปทำไมอ่ะ
เอาผมเอ่อเอาออกครับนะผมเอาออก
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่เชิงเอาออกหรอกก็เหมือนแบบมันมีปัญหากันภายในแก๊งเนี่ยนะก็เลยแยกกันไปครับ
อ๋อ
เขาก็เลยแยกออกไปใช่
ไม่น่าไปคิดมากนะเดี๋ยวพวกมึงก็จะได้อยู่ใต้มอไซค์แล้วไปแล้วกลับกันเถอะ เฮ้ยก้อนมึงทักทายลูกน้องอ้วนยัง
สู้นะครับเต้าอ้วน
ไปเว้ยเต้าอ้วน
เจ๊เจ๊ขับให้หนูหน่อยได้ไหม
เต้าอ้วน เต้าอ้วน
เต้าอ้วนเฮียเรียกกูซะน่ารักเลยกูเป็นหัวแก๊งเรียกกูเต้าอ้วน
เฮียก้อน ไอ้ก้อนมึงใจถึงว่ะใจถึงว่ะไอ้ลี่คิดว่าไงลี่
ไม่ได้
เต้าอ้วน
เต้าอ้วน
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวมีได้กันไอ้เหี้ย ได้กับพี่อ้วนจีบมึงอะก้อน
เนี่ยผมน่ากลัวมาก
สวัสดีลันทิตาครับ เอ๊ะแปลกๆ เอ๊ะ โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ชนทีก็พังแล้วนะพ่อ
เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะก้อนเต้าอ้วนเนี่ย
ไม่ครับ
ไหนมึงลองไปคุยกับไอ้ดำดูไหมแบบบอกสวัสดีครับเต้าดำ เอาปะ
คือใครเหรอครับ
ดำ OVER ไง
ไม่เคยคุย
อ่ะลองไหมลองไหม
เป็นที่เขาเคยเป็นผบตำรวจอะก็
เอาไหมเอาไหมลองดูเอาไหมก้อน
จะไม่แทงหนูใช่ไหมครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่แทงหรอก
เฮียจงแต่งตัวเฮียอะไรเนี่ย
ตาว่าไงมั่ง
ไป กำลังกลับกำลังกลับ
โอเคนายอินรออยู่ข้างหน้า